สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ กำลังมีความพยายามที่จะอัปโหลด อัลบั้ม How to เกี่ยวที่สอนคุณผู้ชมเนี่ยเกี่ยวกับการทำความสะอาดใบหน้าหรือแม้กระทั่งการแต่งหน้าบางๆนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยจะเข้มหรือไม่ค่อยจะจัดจ้านเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่ผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยจะ ห้ามละเลยเลยก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ก่อนที่เราจะล้างหน้าแล้วก็ทาครีมบำรุงในลำดับต่อไป โดยปกติแล้วเนี่ยดิฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้า หนักมากดังที่ได้บอกไปแล้วนะคะ แต่ว่า อาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะใช้สบู่ล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าสูตรเฉพาะผิวหน้าเนี่ยอยู่ถึง2ตัวด้วยกัน นะคะ เพื่อทำให้แน่ใจว่า หน้าเนี่ย ได้รับการทำความสะอาดอย่างเต็มที่ อันดับแรกเลยที่จะต้องใช้นะคะคือตัวนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ Botanics นะคะ All Skin Type Soothing Eye Makeup Remover นะคะ Iceland Moss Hydrate and Soothes นะคะ ตัวนี้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ Eye Makeup Remover นะคะ ที่ใช้ทำความสะอาดผิวรอบดวงตา แล้วก็สามารถทำความสะอาดรอบริมฝีปากได้ด้วยนะคะ ขั้นแรกนะคะ หลังจากตัวนี้แล้ว ดิฉันก็จะใช้ bifiesta Cleansing Lotion Sebum นะคะ เป็นโลชั่นเช็ดน้ำเช็ดเครื่องสำอางและทำความสะอาดผิวสู่กระชับรูขุมขนสำหรับผิวผสมและผิวมัน ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะดีนะคะ เลยลองซื้อมาตาม คือมันจะติดตามป้ายบนเคาน์เตอร์ ชั้นเก็บของเขาที่ boots หรือวัตสันเนี่ยเขาบอกเป็นสินค้าขายดี ก็เลยลองซื้อมาทดลองปรากฏว่าใช้แล้วดีมากนะคะ หน้าชุ่มชื่น มีน้ำ คือมันเติมน้ำให้ผิวนะคะ ขั้นตอนการล้างหน้าก็มีดังนี้นะคะ ขั้นแรกก็เขย่าตัวนี้ก่อนนะคะ Boots Botanic Soothing Eye Makeup Remover ก็เขย่าอย่างเงี้ย เสร็จแล้วใช้สำลีเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ หยดแมะ นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ที่ นับ ประมาณ10วิ เห็นไหมคะ นี่ขนาดบอกกับคุณผู้ชมว่าดิฉันเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยจัดจ้าน นะคะ มันออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยค่ะ นี่แค่ ข้างเดียวนะคะ ทีนี้อีกด้านหนึ่งสำลีที่เหลือจากการซับด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์นะ ออกมาอีกนะคะ ตะกี้ตาข้างซ้ายด้านนี้บ้าง ก็นับไป 8 9 10 โอ้โห สะอาดหมดจดมาก แล้วก็ซับตรงคิ้วบ้าง เพราะวันนี้รู้สึกจะเขียนคิ้วไปเล็กน้อย ก็พอมีคิ้วนะคะ แต่ว่าพอเวลาแต่งหน้าออกมาแล้วรู้สึกมันจะไม่ค่อย perfect ไม่ค่อยมีความคมชัดนะคะ อันนี้สำหรับบริเวณรอบดวงตาคิดว่าโอเคแล้วนะคะทีนี้ต่อไปก็บีบนะคะ มันหกใส่ แล้วก็เช็ดเหมือนเราเช็ดหน้าธรรมดา แต่ว่าอย่าแรงมากนะคะ เพื่อทำความสะอาดในส่วนที่เหลือเช่นแป้ง หรือ blush on นะคะ ลืมลำคอด้วย พอเช็ดลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นโลชั่นสูตรน้ำใช่ไหมคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเราผิวเราได้รับการเติมน้ำยังไงไม่รู้แต่เขาบอกไม่ถูกเลย บอกกับคุณผู้ชมว่ารู้สึกประทับใจกับ bifiesta มากนะคะ นี่ค่ะ เช็ดออกมาได้ขนาดนี้เลยนะคะ ดูเหมือนน่าจะไม่มีอะไร จริงๆแล้วมันมีนะคะ ไปไม่เสียดาย ก็ใช้ไปไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่ เพราะว่าราคาก็ประมาณ 390 บาท แต่ตอนที่ฉันซื้อเนี่ยอยู่ในโปรโมชั่นลดราคาซื้อได้ 350 บาท ส่วนตัว boots เนี่ยจริงๆมันราคา 250 บาท แล้วตอนนั้นไปเซ็นทรัลพัทยากับคุณแม่ซื้อ1แถม1ก็เลยได้ในราคาที่ค่อนข้างไม่แพงอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะคะดิฉันก็จะเข้าห้องน้ำเพื่อทำการอาบน้ำแต่ว่าก่อนที่จะล้างหน้านะคะ ก็จะใช้ออยล์ล้างหน้า ออยล์ล้างเครื่องสำอางทั่วไปอะค่ะที่เราเห็นขายตามท้องตลาด แต่ก็จะพยายามเลือกยี่ห้อที่ระดับกลางๆขึ้นไปนะคะ ถูกมากนี่ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เลือกใน range ราคาประมาณ 350 บาท up อะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นก็ล้างด้วยสบู่หรือโฟมหรือเจลล้างหน้าที่คุณมี เท่านี้นะคะ หน้าก็จะสะอาดสว่างสดใสพร้อมรับการบำรุงต่อไปก่อนนอนนะคะมีคอมเมนต์อะไรข้างล่างก็มีคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เราจะเข้ามาขอบคุณมากที่ติดตามชม หวังว่าจะให้การต้อนรับสำหรับบล็อกเกอร์วิดีโอบล็อกเกอร์คนใหม่อย่างดิฉันนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ